สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะน้องมายืดนะ อันนี้ตัดผมเองเก่งมากเลยหัวแหว่งนี่ก็จะมายืดเดี๋ยวตัดตรงนักเรียน อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ เด็กๆก็คิดไป เหมากันไปสองหัวแม่ลูก ผมสั้นเท่ากันตัดกันเองเก่งมาก <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมายืดกันเดี๋ยวจะหนีบก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ของไอ้นี่ตัวนี้ คูเซ็ตนะเดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าออกมาสวยขนาดไหนนะ ไม่แพงและสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเป่าแล้วก็ อันนี้ก็อีกหัวนะคะ นี่ก็นักเก่ง ซอยเสยไม่รู้ทรงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมายืดกันนะสองหัวนะสองอะไร แม่กับลูก สองหัวเลยวันนี้เรามายืดกันใช้ตัวคูเซ็ตนะ เรายืด400นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่บอกยี่ห้อไม่เป็นไร เพราะยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเก่าแก่แล้วดีมากๆ นุ่มมากๆนะ เดี๋ยวเรามายืดกัน หนีบก่อน อันนี้ช่างก็หุ่นเริ่ม firm แล้วเนี่ย ลดความอ้วน <laughs> จะลงน้ำยากันเลยนะคะลงน้ำยาแล้วค่ะ สองสาวเลย แม่กับลูกวันนี้ ร้านยาใจคนจนค่ะไม่แพงแล้วค่ะ สนใจก็มานะคะ วัดต้นลำไยค่ะคลองชลประทานริมคลอง สนใจก็ คอมเมนต์มานะคะ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวของพวกลูก ของคุณแม่ได้แล้ว ตรงสวยเลยค่ะจากเมื่อกี้ที่ บีบแบบใจเสียช่างอ่ะ ตอนนี้ซอยไม่โกนมาเจนนารู้เลย เห็นไหมเนี่ยคิ้วเนี่ยสวยนะแต่เมื่อกี้มาจะผิดนะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะคูเซ็ต นะคะก็ยี่ห้อดังอยู่ สวยมาก สวยไปเลยนะ แล้วก็กลายเป็นว่า ไอ้นี่ไปเลยอะไอ้ตรงที่ไม่สวยกลายเป็นสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่เป่าเสร็จแล้วเราก็จะมาหนีบเนี่ยตรงใช่ไหมเดี๋ยวไปล้างคุณลูกก่อนยาใจคนจนเดี๋ยวเจ้าเดียวนี่แหละ
เริ่มตกประมาณ
400ก็สวยได้นะคะยืดผมสนใจก็มานะคะ ยาวแค่นี้นะคะ ไม่แพงค่ะ ถ้าเป็นครูตัวนี้ก็400ถ้าเป็นชิซิโดร้อยก็600นะคะ จบให้เสร็จนะคะนี่ เดี๋ยวลงสีอีก200น้องผมสวย ไปล้างคุณลูกกันดีกว่าคุณลูกแล้วกี้คุณแม่ ใส่กลางแม่ไปข้างวันนี้ยืดสองหัวเลยนะเดี๋ยวจะมาดูกันเป่า เห็นป่ะตรงสวยเลย เดี๋ยวเรามาเป่ากันกลัวกลับมาอ้วนไง อันนี้ก็เห็นไหมเนี่ยลงแค่เห็นไหมของกูเต้นนะอันนี้ตัวยืดเองเดี๋ยวเราจะลงหนีบแล้วลงตัวโกกกันนะตัวล็อกเดี๋ยวเรามาดูกันนะหนีบก็หนีบน้อยๆนะคะ สองหัวเลยค่ะหนีบก็หนีบเหมือนทั่วไปนะทุกร้านทำเหมือนกันหมดหนีบทีละนิดทีละนิด อันนี้เราจะหนีบ3รอบ ไม่เปียกนี่หว่าทำไมมือลูกจับเหมือนเปียก เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งผมกันทีละน้อยนะฮะนี่ วันนี้มาสองสาว girly girly เลย ก็ต้องเน้นนะคะ นี่เราต้องเน้นโคนอันนี้ตรงแล้ว อันนี้ผมฟูแล้วเส้นใหญ่ดีด เราก็ค่อยๆย้ำทีละน้อยเหมือนกันหมดนะคะการหนีบผม มันอยู่ตัวล็อกนี่แหละตัวล็อกเราต้องหนีบให้เน้นให้เงา ให้มันอยู่พอออกมาแล้วอีตัวแรกอ่ะมันก็อยู่แล้วพอตัวสองนี่คือตัวล็อกนะฮะ ตัวสองก็คือตัวล็อกเราต้องหนีบให้เงานุ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันระหว่างสอง ผมเส้นเล็กกับผมเส้นใหญ่ออกมาเหมือนกันเด๊ะ สวยมากๆ นี่เราก็หนีบทีละน้อยน้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลงพอลงเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้25 นาที อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหมักทรีทเมนต์นะ ยาตัวล็อกกันแล้วนะคะนี่ตัวนี้นะคะ ลงเหมือนกันทุกคนนะคะเหมือนกันทุกช่างนะ อันนี้ผมก็ค่อนข้างใหญ่นี่มาหน่อย ซอยมิดโกนมาเยอะโดนถากมาเยอะแล้วผมอยากโศกไงเราก็ต้องเน้นหน่อยแต่สวยแล้วแหละ ก่อนมันงับไปนี่ไปหมดผม โอเคนี่เราก็ทาทีละช่อละช่อนะคะ ตัวล็อกตัวล็อกเราต้องหนีบให้เน้นไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูก็เป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมานี่กันแหละ เป่าแล้วก็มาลงสีครับน้ำตาลแดงประกายม่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอบพ่นด้วยนาโนนะสปานาโน พ่นเลย พ่นโอโซนหน่อย ให้ผมนุ่ม เดี๋ยวเราก็มาลงเราจะยืดและลงสีพร้อมกันเลยทำให้ผมมีน้ำหนักผมนางชอบตีมาทางนี้ใช่ไหมเวลาหวีให้หวีมาทางนี้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะผมเขาจะตีรวนน่ะ ย้อนสอนน่ะหนูหวีพาทางนี้แล้วมันจะไม่สวยเลยนั่นมันชอบไปอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยตีมาทางนี้เวลาหวีนะ นี่เราจะมากบอย่าลืมทุกครั้งนะตัวนี้นะ copper ใส่ไปเลยผสมไปทำไอ้นี่ทำให้ผมนุ่มผมไม่เสีย จะใส่เยอะจนเกินเหตุใส่พอดีพอดีถ้าเยอะเกินมันเหมือนไปล้างสีนะฮะ ใส่พอดีพอดี เป็นตัวบำรุง อันนี้ทำเป็นเชื่อมแกนได้ผสมยายืด ยายืดยาโกกได้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาโกกกันนะน้ำตาลแดงมะกายม่วงเสร็จแล้วเราก็จะไปพ่นด้วย สปานาโน โอโซนผม เราจะเคลือบแก้วให้ด้วยนะใส่เคลือบแก้วให้ด้วยเรายืดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป พ่นด้วย ไอ้นี่สปานาโน อบโอโซนนะคะตัวเดียวกันเรียกแล้วนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่เดี๋ยวก็แม่ก็ทำสีแล้วด้วยตอนนี้เราก็จะอบพร้อมกันเลยเพราะเรามีสองหัวเนี่ย คุ้มค่า เสียดายต้องตัดออกนะ ไม่ต้องปิดหรอกเพราะว่าเราจะนี่ พ่นด้วยโอโซนนะสปานาโนนะสองแม่ลูกเลยอันนั้นทำสีด้วยอันนี้อบ เดี๋ยวเรามาดูกันเสร็จแล้วสวยขนาดไหนสองแม่ลูกนะคะสีสวยเลยนี่ เอาม่วงค้ำ ไม่ม่วงเข้ม จากผมที่บีบสวยเลยค่ะ มันไม่ได้ตรงจนรีบนะเงาสวยๆให้ดูสีนี้ มันไม่ได้ตรงจนรีบเลยนี่แบบดูแบบ ผมธรรมชาติ ของลูกค้าผมน้อยแต่ผมเยอะเป่าได้เลยนะสวยเลย หน้ามันซอยมาเสมอกันปุ๊บเราก็จะลบเหลี่ยมนิดนึง เอาข้างหน้านิดนึงเพราะมันดูเป็นในนี่เกิน สาวห้าวเกิน เนี่ยแค่นี้เห็นไหมมันก็จะโอเคแล้ว ไม่ต้องอะไรมากมายนี่ อันนี้คนแม่นะเสร็จแล้วนี่พอหน้าเสร็จเห็นไหมสวยไหม โอเคได้อยู่ ถ้าจะแต่งไม่ถูก เพราะว่า <laughs> สั้นไปหมด <laughs> บาง เลี้ยงใหม่เนาะ แล้วเดี๋ยวเขามาว่ากัน เนี่ยเวลานั้นเราเสยอย่างนี้ก็ยังดูดีใช่ไหม มันสั้นก็เลยดูหัวเราโตไปเลยไงใช่ปะล่ะ
โต
เลยหัวโตไปดูนะนี่ก็อีกคนนึงนะนี่ก็ตัดหวังเว้าเหมือนกันตัดเอง อันนี้ก็ยืดเรียบร้อยเดี๋ยวก็มาตัดเป็นบ๊อบใช่ไหมเดี๋ยวเราหนีบก่อนเห็นปะเงาสวยไหม400ก็สวยได้นะคะ นี่เราก็ยืดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาเล็มน้องไปเรียนนะแค่นี้พอน้องนี่ตัดไว้เฉียงหมดเลย คนเก่ง อันนี้เราก็จะมาแต่งกัน หนีบก่อนแล้วก็ตัด ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยว แค่นี้เลยมั้งเนี่ยใช่ไหม ข้างหลังก็แค่นี้เลย เนื้อแม่หนึ่งเนี่ย แค่นี้พอไหม
ดี
พอเนี่ย
อืมใหญ่แล้วค่ะ
นี่ก็สั้นแล้ว พอไหมเนี่ยแค่กลมกลืน พอเลยมั้ง กำลังดีโอเค ต้องมาร้านเดียวนี่แหละรู้ใจกัน อันนี้ก็กลมกลืนเพราะนางชอบตัดเองอะ เก่งมากเราอะ เสร็จแล้วนะคะนี่ ตัดได้แล้วอันนี้ก็เดี๋ยว นี่พอสวยอย่างนี้ก็ดีใช้ได้อยู่โอเคตรงสวยนะคะ เพราะชอบตัดเองเนี่ยว้าแหว่งอันนู้นก็เสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกคนเอามานี่ก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสองคนเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย ผมเงาแล้วสวยมาก400ก็สวยได้นะคะ